ผิดผีกับพี่ชายตัวเองแท้ๆ
อื ม
หรือแบบมีเขาเรียกว่าอะไรเล่นชู้
อืม
เขาต้องเชือดไก่
อืมอืม
แล้วก็ต้องเหมือนแบบเอาเลือดพวกนี้ค่ะแบบสาดในพิธีทำตีกงตีกองเสียงนั่นนู่นนี่คือระทึกขวัญสุดๆตำรวจอะค่ะเข้าไปสืบสวนเข้าไปหาข้อมูลว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ สรุปแล้วก็คือเหมือนเรื่องราวมันดำเนินไปสักพักนึงเนี่ยมันเริ่มกลายเป็นว่าความผิดปกติเนี้ยหรืออาการแปลกๆเนี่ยมันดันไปตกอยู่ที่เด็กน้อยคนนึงค่ะที่เป็นเด็กผู้หญิงคนนึงแบบตัวเล็กๆเล่นเก่งมาก
อืม
เขามีอาการเหมือนควบคุมตัวเองไม่ได้ค่ะกรีดร้องเจ็บปวดอะไรเงี้ยเหมือนผีเข้าเขาต้องเชือดไก่
อืมอืมอืม
แล้วก็ต้องเหมือนแบบเอาเลือดพวกนี้ค่ะแบบสาดในพิธีทำตีกงตีกองเสียงนั่นนู่นนี่คือระทึกขวัญสุดๆแล้วก็ลุ้นว่าแบบเด็กจะอาการดีขึ้นไหมระหว่างนั้นแบบเด็กก็แบบทุรนทุรายกรีดร้องอะไรเงี้ยค่ะเลือกที่ถ่ายเนี่ยคือที่ต่างจังหวัดหรือที่ภาคอีสานแต่ทีนี้ในระหว่างถ่ายทำที่เขากำลังถ่ายทำสารคดีไปอยู่เนี่ยในระหว่างถ่ายทำที่เขาถ่ายไปเรื่อยๆเนี่ย
อ่าอ่า อืม
ทำให้เขาได้พบกับพฤติกรรมอีกหลายๆอย่างที่เริ่มทำให้เห็นว่าตัวละครนี้แหละ อาจจะเป็นบุคคลที่สืบทอดเชื้อสายร่างทรงก็ได้ผิดผีกับพี่ชายตัวเองแท้ๆหรือแบบมีเขาเรียกว่าอะไรเล่นชู้
อื ม อืม
แบบผิดศีลข้อ3อะไรอย่างเงี้ยค่ะ